ลงลง
ล
ลง
งช่องคุณกิตเจ้าเดิมเจ้าประจำนะ
ลง รู้ดีลงไปทำเอง
ออนอ่านออนอ่าน
อ๋อ
ลงหน่อยลงหน่อยคุณกิตลงหน่อย คุณกิตลงหน่อย
ไม่ถึง
เอ้ยคุณกิตหัวหน้านั่งอยู่นะคุณกิต เฮ้ยโห หัวโดนหัวหน้าปะน่ะ
ไม่ใช่กัน นี่ นี่พ่อ
เอาตัวถูกได้ไหม นี่พ่อลูกอ่อนนะครับ
แม่สำรวยเขาบอกว่าวันเกิดมึงเนี่ยเขาจะให้รางวัล
อันนี้น้องอ่านน้องอ่านน้องอ่าน
แต่วันเนี้ยไม่ได้หรอก ทำไมอ่ะ เพราะแม่สำรวยลืมคำ
ตอนนี้ฝนตกนะคะ
ลืมไม่รักคนอื่นจะมา
กำลังไอ้นี่อยู่นะคะ กำลัง
ทำใจก็
ต้องคุณเกตเอาตัว ทำไมอ่ะเป็นยังไงอ่ะ มันสั้นเหรอ อ๋อเชือกมันสั้นไปนะ
เอ้า ชิบหาย พี่เชษพี่เชษ
รอนะรอเดี๋ยว
เฮ้ยไปเร็วเดี๋ยวตำรวจเยอะแถวนี้เขา
รอคุณอ่าน
เนี่ยนี่คนเนี้ยเด็กมันดีนะคนเนี้ยที่เดินผ่านไปเมื่อกี้
อยู่ไหมอยู่ไหมน่ะย้อน มันย้อน
14 แผล โอ้วันละ2 แผลอะ
ใช่ อันนี้ก็
เฮ้ย
ฝนตกหนักเลยค่ะ ตอนนี้น้องอันก็วิ่งไปเล่นลิเกแล้ว แล้วทำไงตัวทำไงอ่ะ เขาไปกันเขาไปเล่นลิเกกันหมดแล้วทำไง
สายเลือดเพชรยา
เต้
วาง
มันเป็นไงคะมันเป็นไง มันสั้นไปใช่ไหม
เป็นไงฮะคุณนะ
คือมันสั้นไปใช่ไหม
อะไรสุด สุดยอดไหม
นี่ บอกเหตุผลมึงมานะ ถ้าเหตุผลไม่ดีพอจะฆ่ามึงสองตัวด้วยมาห้ามทำไม
แล้วอาบาจะฆ่ามันทำไมเล่า
มันคือสายเลือดนาตยาและรามินทรกูจะ